สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่สู่คนเนาะ MFC ทั้งหลายพี่น้องเนี่ยสูตรหวยฮานอยนี่พี่น้อง เข้า3มื้อติดเลยพี่น้องเอ้ยส่วนมากมันสิมักออก VIP พี่น้องเมื่อวานนี้เนี่ยคอยให้นะเนี่ยเดี๋ยวสิคำนวณย้อนหลังให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เนี่ยเอา2ตัวล่างมาเด้อพี่น้อง อันนี้น้อยปกติเอ้ยน้อยพิเศษเนี่ย อันนี้น้อยปกติพี่น้อง เนี่ย เอาเฉพาะตัวล่างมาเด้อพี่น้องบวกกันเนี่ย ได้0เนี่ย ได้2เนี่ยพี่น้อง อันนี้ได้4บาทนี่ มันออกน้อย VIP มื้อนี้เด้อพี่น้องบาดนี้ผล472นี่เห็นบ่พี่น้องเนี่ยเข้าเต็มๆเลยเนี่ย บาดนี้มาตามต่อบาดนี้มื้ออื่นพี่น้องงวดมื้ออื่น34 87 71คือเก่าพี่น้องบวก2ตัวบวกกันคือเก่า ได้7ได้5ได้8เนี่ย เดี๋ยวจับคู่ให้พี่น้องบาทเนี่ย75 78 58นะ ได้สำนี้เลยพี่น้อง3คู่เลยพี่น้อง แนวทางเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย งวดวันที่23เนี่ย ก็มีสำนี้เลยพี่น้องแนวทางหวยฮานอย มักก็ตามเด้อพี่น้องฮานอย3รอบเด้อมักก็ตาม ถ้าเข้าหรือบ่เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อ